สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิแคะ STGT ด่วนๆนะครับ เพราะว่าอะไรคือมีคนถามเข้ามาเยอะนะว่าเฮ้ยทำไมมันโดนตบลงเยอะจังอะไรเงี้ยนะครับ ก็จากกราฟนะครับ <laughs> กราฟมันบอกว่าให้ขายตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ถ้า time frame day นะครับ กราฟให้ขายตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ เพราะว่าอะไรคือเขาทำ โลต่ำกว่าแท่งก่อนหน้านะครับ คือเปลี่ยนสีเลยอะ เปลี่ยนจากสี เขียวเป็นสีแดงนะครับ วันนี้ก็ลงต่อเนื่องใช่ไหม นะครับเนี่ยกราฟไม่เคยหลอกนะครับ มีแต่มันบอกเราอ่านออกหรือเปล่า <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ คราวนี้เนี่ย แล้วถ้ามันลงแบบนี้เราจะรับได้ไหมนะครับสำหรับคนที่ติดที่ตรงนี้ หรือติดที่ตรง นี้นะครับ หรือ โอเคนะครับ ติดนะ ถ้าติดก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าเขาจะลงไปถึงไหนนะ เรามาดูฟิบโบก่อน โอเคครับ ก็เรามาดูว่าลงไปได้ถึงไหนนะครับ รอบนี้ โอเคครับ เขาลงมาได้ถึงไหนก็ตรงนี้ ตรงนี้แตะแล้วนะ แล้วก็200แล้วก็ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรง นี่คือแนวรับจากฟิโบนะ อันนี้ แนวรับจาก แท่งราคานะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็มาจอดอยู่ที่ EMA 75 พอดีเลยนะ โอเค ผมเอาตัวนี้ออกก่อน <coughs> เราจะได้กรอบแนวรับแนวต้านของ STGT แล้วเนาะ ก็คือว่าตอนนี้เขาลงมาอยู่ที่ EMA 75 นะครับ EMA 75 ตอนนี้เอาออก เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นตรงนี้ ปึ้ง เขาลงมาตรงแนวรับพอดีแล้วนะครับ แล้วเขาก็เด้งขึ้นไปนะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นแท่งเทียนก่อน โอเค ก็มี2แผนนะครับ คนที่ รอเขาก็รอได้แถวแนวนี้นะครับ ผมทำให้เป็นสีเขียวนะ หรือแนวนี้ ถามว่าลงจบยัง คือยังไม่จบนะครับ เพราะว่าอะไร คือเขายังเป็น สีแดงอยู่นะครับ เขายังเป็นสีแดงอยู่ ถ้าจะรอก็มารอดู 3 แนวนี้นะครับ แนว 74.75 70 แล้วก็ 66.50 นะครับ เพราะว่าอะไร คือถ้าตัวเนี้ย ถ้าสมมติว่าตัวเนี้ยเป็นกรอบจริงๆเนาะ ก็รอ2เขียวครับ รอ2เขียวเขาก็จะเทรดอยู่ในกรอบนี้ กรอบสีชมพูนะครับ ก็จะเป็นไซด์เวย์ในกรอบ 74.75 ถึง 86.25 นะครับ ลักษณะที่เป็นกราฟในหัวผมก็จะประมาณนี้นะ นี่ ก็มีโอกาสขึ้นไปแบบนี้ได้นะครับ ประมาณนี้นะ โอเคนะครับ แต่อย่าให้เขาหลุด ตรง 74.75 นะครับ ถ้าหลุดจะดูไม่ดีเลยนะครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ กับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับแจ็ค MONEY BETTER สวัสดีครับ